ตื่นตากับว่านหางช้างที่บานพร้อมกันกว่า 300 กอ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังนะคะ เปิดให้เข้าชมความสวยงามของดอกว่านเพชรหึง หรือดอกว่านหางช้าง ที่ได้ชื่อว่าเป็นดอกกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บานปีละครั้งนะคะ ทำนักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจ โดยนางวรรณา พรหมบุญทองนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมความสวยงามของดอกว่านเพชรหึง หรือดอกว่านหางช้าง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นแปลงปลูกแปลงใหญ่ที่สุดในภาคใต้ โดยในช่วงนี้นะคะกำลังชูช่อดอกบานสะพรั่งพร้อมกันกว่า 300 กอ ที่บริเวณรอบศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 สร้างความสวยงามและส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ สำหรับว่านเพชรหึงหรือว่านหางช้างนะคะ จะออกดอกปีละครั้งในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ออกดอกเป็นช่อนะคะ ตามปลายยอดสีเหลือง อมส้ม มีจุดประกายแดง กระจายอยู่บนดอก คล้ายกับดอกแมลงปอนะคะ โดยก้านดอกตั้งแต่โคนถึงส่วนปลายจะยาวประมาณ 1-2 เมตร ส่วนการปลูกนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 5 ปีนะคะ ถึงจะออกดอกมาให้ชม ในส่วนของราคาที่ขายในท้องตลาดนะคะ ทราบว่าไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นบาทต่อกอ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ และมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าบ้าน และยังใช้เพื่อช่วยปรับฮวงจุ้ยตามหลักความเชื่อของชาวจีนด้วยนะคะ สำหรับบางตำรานะคะ มีความเชื่อว่าว่านหางช้างเป็นว่านมหาคุณ เมื่อนำมาปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ จะช่วยป้องกันสิ่งอัปมงคลเข้าบ้าน ช่วยป้องกันภัยจากอันตรายต่างๆ และยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ทั้งลำต้นใบและดอก โดยที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 ของจังหวัดตรังนะคะ ก็ได้นำเอาว่านหางช้างมาปลูกไว้นาน 10-20 ปีแล้วนะคะ ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อลดการลักลอบนำออกจากป่าอย่างผิดกฎหมาย และเพื่อเพิ่มปริมาณต้นว่านหางช้าง ด้วยการนำไปปลูกคืนสู่ป่าธรรมชาติ ตามโอกาสต่างๆ ทั่วภาคใต้นะคะ และสำหรับปีนี้นะคะ ทราบว่าว่านหางช้างออกดอกมาให้ชื่นชมช้ากว่าทุกปีที่ผ่านมา เนื่องจากฝนตกชุก แต่ความสมบูรณ์และความสวยงามดีกว่าปีที่แล้วนะคะ ทำให้กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่ไม่ควรพลาด และยังทราบว่ามีต้นพันธุ์ของว่านหางช้างวางจำหน่ายด้วยนะคะ จะจำหน่ายในราคาต้นละ 5 บาท ตามโครงการเงินรายได้ เพื่อให้เกษตรกรนะคะนำไปปลูกประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนและสถานที่ต่างๆ หรือจะนำไปปลูกขยายเพื่อสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ
แต่ว่าอันนี้ มันดูแบบปีนี้เป็นปีที่แบบว่า สมบูรณ์เนาะช่อดอกค่อนข้างดี น้ำหนักดอก ต้นนี่สวยมากเลยเนาะต้นมัน สีมันก็หอมดี
ค่อย ให้ฉีดนิดกันเรื่องหนอน
มาแล้วคิดถึง
นางแบบมาแล้ว สองอันออก
ด้านหลัง
ครับก็ ว่านเพชรหึงนะครับก็จะเป็นกล้วยไม้สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังของเราเนี่ยครับก็ มีถึง 300 กอ ซึ่งจะบานในช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลานะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะเริ่มบานแล้ว แล้วก็อาจจะ เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังในวันและเวลาราชการนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ายังไงก็มาตั้งแต่ช่วงนี้ได้นะครับ จนถึงช่วงประมาณกลางๆเดือนสิงหานะครับ
ไหมคะ
ในภาคใต้เนี่ยก็จะมีปลูกตามบ้านทั่วไปนะครับ แต่ว่าปริมาณที่เยอะๆและบานพร้อมๆกันหลายๆ หลายๆกอเนี่ยก็จะมีที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังนะครับเป็น ในจังหวัดตรังในภาคใต้ครับที่เดียวนะครับมาเยี่ยมชมได้
ประสงค์ของการปลูกว่านเพชรหึงเนี่ยค่ะ มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
ครับของที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรังเนี่ยก็ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับ